โอ้มีโครงการหลวงด้วย ตอนนี้อยู่ฟิวเจอร์นะครับ บุญตงกี่ มากินข้าวมันไก่กันครับ โอเค อ๋อนี่ลาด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  สุดพิเศษ บุญตงกี่ หมูแดง ไส้พะโล้ หมูแดง ไส้พะโล้ ข้าวมัน วิธีการทานไก่ ต้นตำรับบุญตงกี่ ให้อร่อย น้ำซีอิ๊วราดนะครับราดไปแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้ ถ่ายตอนมันราดน่ากิน ซอสที่เขาใส่เมื่อกี้นี่จากสิงคโปร์จุก โอเค อ้าววิดีโอครับ หมูแดง ไส้พะโล้ ไก่ราด น้ำซีอิ๊วราดสูตรต้นตำรับจากสิงคโปร์
ไม่ไม่ยังชิดอยู่นะนั่นเขา
อืม
เขาชอบเนี่ย
การันตีความอร่อยสุดๆ